รายงานผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการ เพื่อประกอบการประเมินผลการปฏิบัติงาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดิฉัน นางสาว Leelawath Hematulin ตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผน กลุ่มยุทธศาสตร์และการพัฒนา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม จบการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาวิชาเทคโนโลยีการศึกษา มหาวิทยาลัยมหาสารคาม
ขอรายงานผลการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัด โดยแบ่งออกเป็น สอง ส่วน ส่วนที่ หนึ่ง ด้านผลสัมฤทธิ์ของงาน ซึ่งประกอบด้วย สี่ ตัวชี้วัด ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง การจัดทำแผนปฏิทินการปฏิบัติงาน ได้มีการวางแผนการทำงานที่รับผิดชอบ ร่วมกับการดำเนินวางแผนการทำงานของหน่วยงาน เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปตามเป้าหมายและผลสัมฤทธิ์ที่กำหนด มีการศึกษาข้อมูลที่จะจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี มีการจัดทำเอกสารและแบบตรวจราชการและติดตามประเมินผล การจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการรอบที่ สอง ประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วางแผนและกำหนดปฏิทินการดำเนินงานจัดประชุมกลุ่มสำนักงานสกรประจำจังหวัดกลุ่มภูธานี ตัวชี้วัดที่ สอง ความสำเร็จของการปฏิบัติงานตามตำแหน่งและลักษณะงานที่ต้องปฏิบัติตามตำแหน่ง โดยได้รับมอบหมายให้ดำเนินงานจัดทำแผนการใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานติดตามประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงานตามนโยบายและแผน แบบตรวจราชการและติดตามประเมินผลการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ รอบที่ สอง ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีการดำเนินงานจัดหาและระดมทรัพยากร ประสานการขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากกรมส่งเสริมการเรียนรู้ มีการดำเนินงานส่งเสริมการพัฒนายุทธศาสตร์ โดยได้รับผิดชอบปฏิบัติ และกำกับดูแลงานสนับสนุนการตรวจราชการ งานเลขานุการคณะกรรมการส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดอุดรธานี และงานประชุมกลุ่มสำนักงานสกรประจำจังหวัดกลุ่มภูธานี สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนให้พัฒนาตนเองตามศักยภาพของตำแหน่งงานที่ได้รับมอบหมาย และพัฒนางานวิชาการ ส่งเสริมให้บุคลากรเข้าร่วมพัฒนาตนเอง อาทิเช่น การเข้าร่วมประชุมกับภาคีเครือข่าย และหน่วยงานทั้งในภาครัฐและเอกชน และส่งเสริมสนับสนุนให้เข้าร่วมกิจกรรมการพัฒนาวิชาชีพ ได้รับมอบหมายให้ดำเนินงานอย่างถูกต้องตามระเบียบแบบแผน มีประสิทธิภาพ มีกระบวนการทำงานที่โปร่งใสตรวจสอบได้ และได้รับมอบหมายงานอื่น ๆ อาทิเช่น ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมพิธีถวายราชสักการะเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เป็นคณะดำเนินงานอบรมเชิงปฏิบัติการในการพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ด้านการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน ว พี เอ สำนักงานสกรประจำจังหวัดอุดรธานี เข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาสื่อการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาครั้งที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมเป็นคณะดำเนินงานในการจัดประชุมสัญจรกลุ่มสำนักงานสกรประจำจังหวัดกลุ่มภูธานีทั้ง สี่ ไตรมาส และเป็นคณะกรรมการจัดการแข่งขันมหกรรมทักษะวิชาการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มสำนักงานสกรประจำจังหวัดกลุ่มภูธานี ได้เข้าร่วมประชุมโครงการสัมมนาการวัดผลสัมฤทธิ์ภายภาคเรียนของสถานศึกษา สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตัวชี้วัดที่ สาม คุณภาพของผลงาน ในด้านการตรวจสอบการปฏิบัติตามแผน เรื่องความถูกต้องของงาน ได้มีการปฏิบัติงานตามคู่มือ แนวทาง ระเบียบ คำสั่งที่เกี่ยวข้องทุกเรื่องที่ได้รับมอบหมาย บันทึกข้อความรายงานข้อมูลเสนอต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลโดยละเอียด ความสำเร็จของงาน ได้ดำเนินการสรุปการใช้พลังงานแยกตามประเภทค่าสาธารณูปโภค ทุกประเภท เข้าในวาระการประชุมของทุกเดือน ได้ดำเนินการบันทึกข้อความรายงานผลการดำเนินงาน เสนอต่อผู้บังคับบัญชาได้รับทราบ จัดทำเอกสารได้ตามระยะเวลาที่กำหนด จัดลำดับความสำคัญของงานและแก้ไขงานได้ตรงตามเวลาที่กำหนดไว้ ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า และตระหนักถึงความสำคัญและความจำเป็นของการประหยัดทรัพยากร อาทิเช่น การนำเอกสารหรือกระดาษมาใช้ใหม่ ใช้วัสดุอุปกรณ์ ต้นทุนหรือค่าใช้จ่ายในการทำงานอย่างระมัดระวัง รักษาเครื่องมือเครื่องใช้ไม่ให้เสียหาย ใช้ทรัพยากรของทางราชการอย่างประหยัดและคุ้มค่า รวมทั้งไม่นำไปใช้เพื่อประโยชน์แก่ตนเองหรือผู้อื่น ตัวชี้วัดที่ สี่ ความสำเร็จของการสรุปผลการปฏิบัติงานและเสนอแนวทางการปรับปรุงและการพัฒนา ได้มีการจัดทำรูปเล่มและแบบรายงานผลการตรวจราชการและติดตามประเมินผลการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการรอบที่ สอง ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยข้อมูลอ้างอิงจากสกรระดับอำเภอทั้ง ยี่สิบ แห่ง มีแนวทางการปรับปรุงและการพัฒนา มีการจัดทำผลงานที่สามารถพัฒนาเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงาน มีการจัดทำเอกสารที่พัฒนาขึ้น ให้สามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้จริง และเกิดประโยชน์ต่อหน่วยงานและสถานศึกษาในสังกัดได้อย่างชัดเจน ส่วนที่ สอง ด้านพฤติกรรมการปฏิบัติงาน การมุ่งผลสัมฤทธิ์ มีความตั้งใจและขยันหมั่นเพียรปฏิบัติงานเพื่อให้ได้ผลงานตามเป้าหมายและมาตรฐานที่องค์กรกำหนดไว้อย่างดีที่สุด มีการบริการที่ดีแก่ผู้รับบริการ ด้วยความใส่ใจในความต้องการที่แท้จริงของผู้รับบริการ โดยมุ่งประโยชน์และความพึงพอใจของผู้รับบริการ แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นแก่ผู้รับบริการอย่างรวดเร็ว ไม่บ่ายเบี่ยง ไม่แก้ตัว หรือปัดภาระ มีการสั่งสมความเชี่ยวชาญในอาชีพ โดยเข้ารับการฝึกอบรมในหลักสูตรต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับงานในตำแหน่งหน้าที่ ทำให้การปฏิบัติงานเกิดประสิทธิภาพประสิทธิผล เกิดผลสัมฤทธิ์เพิ่มมากขึ้น มีการยึดมั่นในความถูกต้องชอบธรรมและจริยธรรม ประพฤติปฏิบัติถูกต้องเหมาะสมทั้งตามหลักกฎหมายและคุณธรรมจริยธรรม
มีจิตสำนึกในความร่วมแรงร่วมใจการปฏิบัติหน้าที่ ในฐานะเป็นส่วนหนึ่งของทีม เพื่อให้บรรลุเป้าหมายร่วมกันได้ดีที่สุด สร้างสัมพันธ์เข้ากับผู้อื่นในกลุ่มได้ดี ให้ความร่วมมือกับผู้อื่นในทีมด้วยดี ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่านค่ะ